ถ้าเรามาดูกันที่ syntax ที่เราใช้นะครับใน การที่เรา print คำว่า hello world ออกมาเนี่ย ก็จะสังเกตว่ามันมีคำว่า print นะครับ print เนี่ย มันก็เหมือนกับว่ามันก็จะเป็นคำสั่งใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะตามด้วยวงเล็บเปิดกับวงเล็บปิดนะ ถ้าเกิดเราดูนะครับในฟอร์มของมันเนี่ย print นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น ฟอร์มของมันนะครับ โดยที่มันก็ยังไม่ได้มี ค่าหรืออะไรที่จะใส่เข้าไปในนี้ใช่ไหม ตรงนี้ถ้าเกิดเราใส่อะไรเข้าไปเนี่ย สมมติผมบอกว่าเลข2นะครับ เดี๋ยวผมลองเซฟแล้วก็รันดูนะ ก็จะสังเกตว่าออกมันก็จะปริ้น2ให้เรานะครับ ก็คืออีกบรรทัดหนึ่งนะ อันนี้ก็จะมี2มาให้เรานะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าถ้าเราใส่อะไรเข้าไปเนี่ย มันก็จะคายอันนั้นออกมานะครับ จะเป็นตัวเลขเป็นตัวอักษรหรือจะเป็น อื่นๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเลขกับตัวอักษรนี่แหละนะครับ ทีนี้ ในตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นดูเรื่องของ syntax ในภาษา Python เนี่ย โค้ดนะครับ จะรันจากบรรทัด แรกนะ แล้วก็ไปบรรทัด2แล้วคือตามแต่ละบรรทัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือจะรันตามไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่ามันมี error นะ สมมติผมจะบอก print แล้วก็เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็คือเป็นจริงๆเป็นแค่ตัว A ตัวเดียวก็ได้อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมี ข้างหลังตัว A บรรทัดต่อไปก็จะบอกว่า after A นะครับ after A แล้วตรงนี้ผมบอก before A แล้วกัน before A ก็คือก่อนตัว A กับหลังตัว A นะครับ แบบนี้ผมกด save นะครับ แล้วกด run จะสังเกตว่าไอ้ before A เนี่ย มันทำงานนะ แต่พอ A ปุ๊บเนี่ยมัน error มันบอกว่า name A is not defined แล้วก็ไอ้ after A เนี่ยก็ไม่เคยได้ทำงานเลยนะครับ ก็คือ error แล้วมันก็จบกันที่บรรทัดนี้นะ ก็คือ Python เนี่ยมาทำงานจากบรรทัด เป็นบรรทัดนะครับผม ทีนี้ในประเด็นของ syntax เนี่ยเดี๋ยว เราพอเราดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นรูปแบบอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นกันต่อไปนะครับ ยังไม่อธิบายในตอนนี้ ทีนี้มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่า สังเกตว่าในตัว shell เนี่ย เวลามี error อะไรเนี่ย มันจะบอกเรานะครับ มันจะบอกเราเนี่ย มันจะบอกเรา มันจะบอกเลยว่าอยู่บรรทัดที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้มันบอกอยู่ line 2ใช่ไหมเนี่ย line 2นะครับ ก็คือบรรทัดที่ 2 ก็คือบรรทัดที่ 1 บรรทัดที่ 2 ก็คือ line นี้นะครับ แล้ว error อะไร อันนี้เป็นชื่อ error ในกรณีนี้ name error นะ มันบอก name a is not defined ก็คือว่าไอตัว a เนี่ยนะครับ มันไม่เคยถูก define หรือว่าถูกระบุนะ เพราะว่ามันก็ต้องเป็นตัวแปรนะครับ เพราะ a เนี่ยตัวอะไรที่มันเป็นตัวอักษรนะครับ เดี่ยวๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแปรนะ ถ้าเกิดผมมีไอ้ ฟันหนูเนี่ย มันก็ไม่ใช่ตัวแปรแล้วใช่ปะอันนี้ถ้าเกิดผมกด run มันก็จะกลายเป็นตัวอักษรแทนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น a เดียวๆเนี่ย มันก็จะเป็นตัวแปร ทีนี้ตัวแปรใน Python เนี่ยคืออะไรนะครับมันก็จะเป็นตัวอักษรนะครับ หรือจะเป็นคำก็ได้นะครับ หรืออะไรก็ได้นะ แต่ไม่ใช่ตัวเลขนะ แต่ไม่ใช่ตัวเลข จะเป็นตัวอักษรนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เท่ากับเนี่ย มันจะเป็นเท่ากับตัวเลขก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเท่ากับตัวอักษรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ print a แล้วก็ print b นะครับก็กด run ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเลข 13 กับ hi อันนี้ก็คือ print a นะครับ ก็จะเป็น 13 แล้วก็ print b เนี่ยก็จะเป็น hi ออกมา อันนี้ก็คือจะเป็นตัวแปรนะครับ เป็นตัวแปรใน Python นะ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะมีตัวอักษรหรือว่าเป็นคำที่เราจะใช้เป็นตัวแปรนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายเท่ากับ บอกมาว่าตัวแปรเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ในกรณีนี้ก็คือ 13 อย่างในกรณีตัวนี้ b เนี่ยก็จะเท่ากับเป็น string นะครับ ว่าตัว h แล้วก็ตัว i เป็นต้น อันนี้ก็จะคือเป็นเรื่องของตัวแปรนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสั้นๆเนาะเกี่ยวกับตัวแปรแล้วก็ syntax พื้นฐานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในเรื่องของตัวแปรและการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อไปนะครับ